สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เราอายุประมาณ 8-9 ขวบ ครอบครัวของเราเป็นคนใต้ พ่อกับแม่ ทำอาชีพกรีดยางทำสวนยางพาราค่ะ และเหตุการณ์นี้ ทำให้เราจดจำมาถึงทุกวัน มันเป็นเหตุการณ์ที่เรากลัวมาก ในช่วงที่เกิดเหตุ เป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ เราไม่ได้ไปเรียน พ่อกับแม่ เลยไม่อยากให้เราอยู่บ้านคนเดียว พ่อกับแม่ เลยพาเราไปที่สวนยางพาราด้วย ซึ่งสวนยางพาราอยู่ห่างจากบ้านไปหลายกิโลอยู่ค่ะ ที่สวนนั้นจะมีบ้านพักหลังเล็กๆทำจากไม้ หลังคามุงด้วยสังกะสี เอาไว้สำหรับพักนอน เวลาที่พ่อแม่มากรีดยาง และจะมีพวกเครื่องจักรที่เอาไว้ทำยางแผ่น คือจะต้องมีคนเฝ้าอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็โดนขโมย ไม่ใช่แค่พวกเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่โดนขโมยอย่างเดียวนะคะ พ่อกับแม่เคยบอกว่า เคยมีคนมาขโมยแม้กระทั่งขี้ยางที่อยู่ที่ต้น ถ้าหากไม่มีคนเฝ้าก็โดนแน่ๆนั่นแหละค่ะ พ่อกับแม่ของเราเลยมาอยู่ที่สวนเป็นเดือนๆเลยก็ว่าได้ สำหรับบ้านพักหลังดังกล่าว มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมาก แต่เส้นทางที่เข้าไปที่สวนนั้นไม่ได้อยู่ติดกับถนน มันต้องผ่านเส้นทางเล็กๆที่ผ่านสวนยางคนอื่นๆสวนยางของพ่อแม่นั้นจะอยู่ลึกไปหน่อย ระหว่างทางที่เข้ามาก็จะเป็นสวนยางพาราทั้งหมดเลย มันก็เลยดูมืดๆและน่ากลัว เราก็เคยไปอยู่ที่สวนยางดังกล่าวมาแล้ว แต่ในครั้งนั้น เราไปอยู่เพียงแค่ไม่กี่วัน เพราะมันเป็นช่วงที่เปิดเทอมอยู่ เราก็ต้องกลับมาเรียน แต่ว่าช่วงที่มันเกิดเหตุนี้ เป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ แม่ก็พาเราไปอยู่ที่สวนเป็นเดือนๆเลยค่ะ ในแต่ละค่ำคืนที่พ่อแม่ออกไปกรีดยางนั้น เราก็ต้องนอนอยู่ที่ห้องพักคนเดียว ภายในห้องพัก จะมีโทรทัศน์เล็กๆ เอาไว้ให้เราเพื่อเป็นการคลายเหงา และแม่ก็กำชับกับเราเสมอว่า ห้ามออกจากห้องเด็ดขาด จนกว่าพ่อกับแม่จะกลับมา หรือว่าถ้ามีคนมาเรียก หรือได้ยินอะไร ก็ห้ามพูดห้ามทัก ห้ามเปิดประตูให้เขาเข้ามาเด็ดขาด แม่ก็ย้ำเราแบบนี้อยู่เสมอ ซึ่งในวัยตอนนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่า ที่แม่เรากำชับให้เราทำแบบนั้น เป็นเพราะเหตุผลอะไร แต่เราก็เชื่อฟังพ่อกับแม่ค่ะ เพราะเรามาอยู่กลางดงกลางป่าแบบนี้ มันก็น่ากลัวอยู่ ในทุกคืนนั้น เราเปิดทีวี และนอนดูทีวีไปเรื่อยๆ จนเราก็เผลอหลับไปเอง ตื่นมาอีกทีก็เช้าของอีกวันแล้ว มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นในทุกๆคืน เมื่อเรามาอยู่ได้ประมาณสัก1 สัปดาห์ มันก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ในค่ำคืนนั้น พ่อกับแม่ก็ออกไปกรีดยางเหมือนเดิม เรานอนดูทีวีอยู่ในห้อง สักช่วงเวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม เราได้ยินเสียง เหมือนคนมาเคาะประตูดัง เราก็ตกใจ และสักพักมันก็เงียบไปค่ะ จู่ๆมันก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว เราก็เริ่มแปลกใจแล้วค่ะ เพราะปกติช่วงเวลานี้พ่อกับแม่ยังคงไม่กลับมา เพราะมันต้องใช้เวลาในการกรีดยางหลายชั่วโมง คือจะกลับมาในช่วงใกล้จะฟ้าสว่าง เราก็เลยแปลกใจว่าใครมาเคาะประตู เราไม่กล้าลุกขึ้นไปเปิดนะคะ เพราะนึกถึงคำพูดที่แม่บอก ว่าหากได้ยินอะไร ก็ห้ามพูดห้ามทัก ห้ามลุกขึ้นไปเปิดประตู เราก็ได้แต่เอาผ้าห่มคลุมโปง แล้วนอนตัวสั่น จนเผลอหลับไปตอนไหนและไม่รู้ จนในวันถัดมานั้น เราก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟังเลย จนพอตกค่ำของอีกวันหนึ่ง พ่อกับแม่ก็ออกไปกรีดยางเหมือนเดิม เราก็อยู่ที่ห้องคนเดียว เปิดดูทีวีเหมือนเดิม จู่ๆ เสียงนั้นก็กลับมาอีกแล้ว เป็นช่วงเวลาเดิมเลยค่ะ ประมาณ 3-4 ทุ่ม ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง เสียงยังคงดังอยู่สักพักหนึ่งณตอนนั้นเรากลัวมากเลยนะคะ เราก็เลยเอาผ้าห่มมาคลุมโปง ทีวีก็ยังคงเปิดอยู่ เพราะว่าเราไม่กล้าปิดทีวี ถ้าหากว่าปิดทีวี เราจะได้ยินเสียงนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงเคาะก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ จนสักพักมันก็เงียบไป ในใจตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่า เขาน่าจะไปแล้วล่ะ แต่ที่ไหนได้ล่ะค่ะ จู่ๆ คราวนี้ เราได้ยินเสียง เหมือนมีใครขว้างก้อนหินมาบนหลังคาบ้าน ซึ่งหลังคาบ้านมันเป็นหลังคาสังกะสี มันก็เลยได้ยินเสียงที่ชัดเจนมาก เราที่นอนอยู่นั้นก็สะดุ้งตกใจเข้าไปใหญ่อีกค่ะ เรามีอาการสั่นกลัวมาก กลัวจนร้องไห้ และก็ร้องเรียกหาแม่ พ่อกับแม่ได้ยินเสียงที่เราร้องเรียก เลยรีบวิ่งกลับมาดูเราที่ห้อง ลูก ลูกเป็นอะไร ทำไมถึงร้อง เราก็เลยเล่าเรื่องที่เราเจอให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็เป็นห่วงเรามาก แม่ หนูไม่กล้านอนคนเดียว จนในคืนนั้นพ่อกับแม่ต้องพาเราไปกรีดยางด้วยเลยค่ะ เพราะพ่อกับแม่ยังกรีดยางไม่เสร็จเลย เราก็ต้องเดินตามหลังพ่อแม่ไปในสวนยาง จนเสร็จตอนที่ใกล้ฟ้าสว่าง ถึงจะได้กลับมานอนที่ห้อง ในคืนถัดมานั้น แม่ก็เลยให้พ่อไปกรีดยางคนเดียว ส่วนแม่นอนเป็นเพื่อนเราอยู่ที่ห้องพัก เราก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย ที่มีแม่มานอนอยู่ด้วย ในคืนนั้นเราก็คิดแล้วว่า มีแม่มานอนด้วย มันคงจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ แต่ที่ไหนได้ พอช่วงเวลาเดิม ได้ยินเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น และมีเสียงคนเหมือนขว้างก้อนหินลงบนหลังคาบ้าน เราสะดุ้งตื่นตกใจ เลยรีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ แม่ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว แม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องกลัว แม่ก็เลยบอกให้เราสวดมนต์ตามแม่ นั่งสวดมนต์กันไปอยู่สักพักใหญ่ๆ จนเสียงนั้นก็ได้เงียบหายไป จนในพอเช้ามา แม่ก็บอกเราว่าไอ้เสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนนี้ น่าจะเป็นพวกผีสางนางไม้มาหลอกหลอนลูกละมั้ง เขาเห็นว่าลูกยังเด็ก เลยหลอกง่ายๆ แม่ก็ยังบอกอีกว่า แม่ก็เคยเจอเหมือนกัน ช่วงที่แม่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ แม่ก็เล่าว่า ในคืนนั้นแม่ไม่สบาย พ่อก็ต้องออกไปกรีดยางคนเดียว ส่วนแม่ก็นอนพักอยู่ที่ห้อง พอตกดึก แม่ก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกเลย ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง และได้ยินว่าเหมือนมีอะไรตกลงใส่หลังคาบ้าน แล้วทีนี้ แม่ก็เห็นว่า มีเงาคนสีดำๆ แม่มองผ่านช่องประตูด้านล่าง แม่เห็นเป็นเงาคนสีดำๆ เดินผ่านไปมาอยู่บริเวณหน้าประตูบ้าน ในตอนนั้นแม่ก็กลัวมากๆ คือแม่ขวัญผวาไปหมด แม่ก็เลยร้องเรียกหาพ่อ แต่พ่อน่าจะไม่ได้ยินเสียงแม่ แม่ก็เลยเข้ามานั่ง และภาวนาสวดมนต์ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่นับถือ แม่ก็พูดว่า แม่มาอยู่ที่นี่ แม่ไม่ได้ต้องการมาลบหลู่อะไร แม่ก็แค่มาทำมาหากิน อย่ามาตามหลอกหลอนพวกแม่เลย จนกระทั่งเสียงนั้นก็ได้เงียบหายไปค่ะ และเงาปริศนาดำๆนั้นก็หายไปด้วย และมันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าจากคนที่แม่จ้างให้มากรีดยาง ในช่วงที่พ่อแม่มีธุระ คนที่มารับจ้างกรีดยางให้แม่นั้น เขาก็บอกว่า พอตกดึก เขามักจะได้ยินเสียง เป็นเสียงของเครื่องจักรทำงาน เครื่องที่เขาทำยางแผ่น ซึ่งคนที่รับจ้างนั้นเขาก็บอกว่า ก่อนที่เขาจะนอนนั้น เขาก็ได้ถอดปลั๊กและปิดเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และเครื่องก็คงจะไม่น่าทำงานได้เอง ในตอนแรกนั้น เขาก็คิดว่า มีขโมยแอบเข้ามาหรือเปล่า แต่เมื่อเขาแอบไปดู และแอบมองไปทั่วบริเวณแล้ว ก็ไม่เห็นว่ามีผู้ใดเข้ามาเลย จนเขารู้สึกหลอนและผวาไปหมด คนที่มารับจ้างแม่กรีดยางนั้น คือเขาอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะคะ แล้วเขาก็ต้องลาออกไป เพราะเขาบอกว่า ที่นี่มันเฮี้ยน แม่ก็เลยถามเขาไปว่า และทางเขาได้ทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือไปทำอะไรให้รบกวนเขาไหม เพราะแม่รู้มาว่า คนที่มารับจ้างกรีดยางนั้น พอตกดึกแล้ว เขามักจะชอบดื่มเหล้า และมักจะชอบเสียงดัง มันอาจจะไปรบกวนเจ้าที่เจ้าทางเขาก็เป็นไปได้ ทางเขาก็เลยมาเล่นงาน แต่แม่ก็ยังบอกอีกว่า มีคนที่มารับจ้างต่ออีก คือเขาก็อยู่กันได้ ไม่ได้มีอะไร คือเขาอยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ แม่ก็บอกว่ามันก็อยู่ที่เราเองเหมือนกันแหละ จนพอหมดช่วงปิดเทอมใหญ่ เราก็กลับมาอยู่บ้าน ส่วนพ่อกับแม่นั้น ก็ยังคงไปไปกลับกลับที่สวนอยู่ปกติค่ะ และหากว่าแม่ชวนเราไปที่สวนยางนั่นอีก เราก็คงจะปฏิเสธค่ะ และบอกแม่ว่า หนูขอไปอยู่บ้านยายดีกว่าแม่ หนูกลัว นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบและถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยความเป็นห่วง ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ